สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ 1-15 มีนาคม การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับในทางดวงดาวก่อนนะคะ ทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ย สำหรับชาวสิงห์นะคะ ดาวเจ้าเรือนชะตาคุณนะคะ อยู่ในเรือนอริอยู่ แล้ววันที่ 13 เขาจะไปอยู่ในเรือนปัตตนินะคะ เพราะฉะนั้นส้มมองว่า ในวันที่ 13 อะไรอะไรจะดีขึ้นมากกว่าเดิม นะ 13 มีนานะคะ อะไรอะไรจะดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ส่วนในช่วงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพลังงานความขยันขันแข็งอะ ด้วยความที่อาทิตย์อยู่ในเรือนอริ ความขยันขันแข็งจะค่อนข้างดีมากๆ แต่ในเรื่องบริวารค่ะ อาจจะมีปัญหาได้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของดาวเจ้าเรือนการเงิน นะคะ จะมีอยู่ที่เรือนปัตตนิแล้วก็มรณะนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องเงินส้มจะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไป เจอกับดาวคู่ศัตรูด้วย ให้ระมัดระวังในเรื่องการใช้เงินนะคะ อย่าใจร้อน ในการที่จะซื้อของใหม่หรือซื้อของใหญ่นะมันมีเกณฑ์ แต่ให้พิจารณาให้รอบคอบ ก่อนซื้อว่าไหวจริงไหม เพราะว่าชาวสิงห์ก็ไม่ได้เป็นเหมือนกันทุกคนไง พื้นดวงไม่เหมือนกัน บางคนถ้าสามารถซื้อได้สบายๆเนี่ยก็ซื้อได้ นะ มีเงินไว้ มีเงินเก็บเอาไว้นะ มีสายป่านที่ยาว มันก็ได้อะ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อแล้วมันพอดีเลย แล้วเงินไม่เหลือเก็บเลย มันจะขาดสนหลังจากที่ซื้อ ก็ใจเย็นๆไว้ก่อนค่ะ นะคะ วันพระก็ไม่ได้มีหนเดียว <laughs> นะ ใจเย็นๆในการซื้อจะดีกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของงานก็อาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อยู่ตลอด ถ้าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองใหม่หรือมีไอเดียใหม่ๆ พัฒนางานอยู่ได้ตลอดเนี่ยก็อยู่ได้อยู่แล้วนะ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะดีขึ้นธุรกิจก็จะดีขึ้นนะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้าง เรื่องงานกันก่อน เรื่องงานกันก่อนเลยนะ ส้มมองแบบนี้อีกอย่างหนึ่งคือ มีดาวศุกร์อยู่ในเรือนชะตาคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเสน่ห์จะดีมากๆ การลดความใจร้อนใช้ความใจเย็น มีเสน่ห์ใช้เสน่ห์ทางที่ดีในการทำงานนะ จะดีมาก แก้ไขปัญหาอุปสรรคได้หมดนะคะ อันนี้คือ5ไม้เท้าหัวกลับ ส้มมองว่าชาวสิงห์ใจเย็นมากๆขึ้นมากกว่าเดิมมากๆนะคะ ใครจะมาปะทะเราไม่ปะทะตอบ เน้นอาศัยการแข่งขันกับตัวเองในการทำงาน หรือเน้นในเรื่องความเป็นมืออาชีพในการทำงาน จะมาทะเลาะเบาะแว้งอะไรด้วยเราไม่เอาหรอก ถ้าจะแข่งขันในการทำงานก็โอเคอยู่นะ อะไรประมาณนี้นะคะ มีความเป็นมืออาชีพในการทำงานค่ะ 2ถ้วย ใจเย็น ความใจเย็น ความที่มีเสน่ห์นะไพ่ถ้วยเนี่ย เป็นไพ่ที่มีเสน่ห์ คุณรู้จักใช้เสน่ห์ในทางที่ดี คำพูดคำจาดี ทำให้คุณมีกัลยาณมิตรหรือว่ามีโอกาสดีๆ เป็นโอกาสเป็นงานที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วคุณชื่นชอบด้วย ทำแล้วดี จะมีคนมาเสนอ โอกาสทองให้กับคุณนะ มีคนมาเสนอโอกาสทองให้คุณนะ เอาไหม ส้มมองว่าเอาจริงๆ ส้มอยากให้ชาวสิงห์พร้อมสำหรับโอกาสทองที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะ แต่แลดูเหมือนว่าชาวสิงห์อาจจะยังไม่พร้อม เหมือนอาจจะขอเวลาอีกนิด ในการพิจารณา แต่คลิปมันออกมาก่อนอะ <laughs> อยากให้ชาวสิงห์เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะมันจะมีโอกาสในเรื่องงาน โอกาสในเรื่องตำแหน่ง โอกาสในเรื่องงาน อยากให้ชาวสิงห์มั่นใจเหมือนกับที่คนอื่นเขามั่นใจ ยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณนะ อยากให้คุณเตรียมพร้อมค่ะ นะคะ งานที่ทำได้ดีก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำนะคะ งานที่เกี่ยวกับศิลปะ ความสวยความงามแบบนี้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ เกี่ยวกับอาร์ต เกี่ยวกับศิลปะทุกแขนงนะคะ จะเป็นดนตรีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ Wheel of Fortune หัวกลับค่ะ ส้มมองว่า อย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีโอกาสเข้ามาแล้วอาจจะเป็นโอกาสจากนายเก่าก็ได้นะ วนเวียนกลับเข้ามา ซึ่งส้มมองว่าโอเค ชาวสิงห์หลายคนน่ะ อาจจะกลับที่เดิมก็อาจจะไม่ค่อยโอเคละ เหมือนมีอารมณ์ปล่อยๆเบอร์ๆอยู่นะ The Tower หัวกลับบ้างแหละ Wheel of Fortune หัวกลับบ้างแหละ เหมือนอารมณ์ปล่อยจอยกับเรื่องเดิมๆที่เดิมๆงานเดิมๆที่ทำอยู่ เพราะเรารู้สึกว่ามันมีลักษณะของคนนะคะ ที่เป็น toxic กับเรา มีลักษณะของคนที่เป็น toxic กับเรานะคะ มันเหมือนเราปล่อยๆจอยๆ แล้วก็กำลังหามุมหาโอกาสใหม่อยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือ1ไม้เท้าหัวกลับ โอกาสในเรื่องของงานเขียนนะคะ งานเขียนงานเอกสารอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ การประสานงานต่างๆก็ทำได้ดีนะคะ เนี่ยมันมีเรื่องของอะไรใหม่ๆที่คุณกำลังคิดจะทำแต่ว่า ยังไม่ได้บอกใคร ขอเวลาอีกนิด 6ไม้เท้าหัวกลับ ขอเวลาตัดสินใจอีกนิด เพื่อชัยชนะ หรือเพื่อการ move on ที่มันได้ผลจริงๆ ไม่ใช่ว่า move ไปแล้วอะถ้า รีบตัดสินใจ move ไปแล้วอะ หรือรับโอกาสอย่างรวดเร็ว มันอาจจะ ตัวเราอาจจะไม่พร้อมหรือเกิดอาการผิดพลาดได้ เราเลยรู้สึกว่า เราอยากจะขอเวลาคิดอีกนิด ส้มเข้าใจแล้วว่าชาวสิงห์ขอเวลาคิด นะคะ แต่ว่า ถ้ามันเป็นโอกาสการดีลอะไรใหญ่ๆก็ ส้มมองว่าอยากให้ตัดสินใจให้ไวขึ้นอีกนิดนะ <laughs> นะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสทองเข้ามาจริงๆนะ บางทีถ้าช้าในเรื่องการดีลโอกาสงานเงินก้อนใหญ่ ถ้าช้าเกินไปมันก็ไม่ดี แต่ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของการเปลี่ยนงานเนี่ย เปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนธุรกิจอะแบบนี้ส้มอยากให้ คิดช้าๆไว้ ค่อยๆคิดอะอันนี้น่าจะดีกว่า นะคะ ในเรื่องเงินนะคะ ในเรื่องเงินใช้จ่ายกับคนในครอบครัวเยอะมากๆ ส่วนใหญ่เป็นญาติพี่น้องคนในครอบครัวและอาหารการกิน มีเกณฑ์ซื้อของใหญ่ มีเกณฑ์เลย มีเกณฑ์ได้ของใหญ่ ซื้อของใหญ่ นะคะเนี่ย เป็นบ้าน เป็นรถแบบนี้ก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอาทิตย์ เข้ามาในเรือนปัตตนิของคุณนะ อยู่เล็งในเรือนชะตาคุณเลยนะคะ ก็มีเกณฑ์ นะคะ หรืออาจจะลงทุนในธุรกิจใหม่อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งก็อย่างที่ส้มบอกไปว่าถ้าคุณมีสายป่านที่ยาวพอ ซื้อแล้วยังมีเงินเหลือเก็บอันนั้นก็โอเคนะคะ ไม่เดือดร้อน แต่ถ้าเกิดซื้อแล้วมันเงินมันยังติดติดขัดขัดอย่างเงี้ย ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ใจเย็นๆดีกว่า ในเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพจะมีที่ต้องระวังคือโรคเก่าที่กลับมานะคะ บางทีเนี่ย คุณอาจจะเพิ่งหายจากโรคอะไรมาแล้วถ้าประมาทไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆกลับมาเป็นได้นะ ระวังการถูกสัตว์นะคะ แบบเขี้ยวคมของสัตว์ด้วยนะนะคะ จะเล่นกับสัตว์อะไรก็ดูให้ดีเนาะ The Empress นะคะ ไขมัน ความอ้วนไขมันต่างๆนะ น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะ The Hierophant นะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของ Office Syndrome นั่งนาน นะคะ อยู่ในท่าเดิมนานๆนะคะ กล้ามเนื้อตึงอะไรประมาณนี้นะคะ กระดูกหลังคอบ่าไหล่ โชคลาภนะคะมาจาก The Sun ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาววันอาทิตย์ เด็กหรือคนท้องนะคะ สัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้ Judgment นะคะ มาจากชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลผู้หญิง ที่มีความรู้หรือเป็นคำพูดของคนที่กลุ่มคนที่พูดกันเสียงดังๆอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขอ่ะ อันนั้นให้ฟังเลยนะคะ เลขนำโชคได้33นะคะ33มาดูไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะ แนะนำอะไรนะคะ ในทิศทางที่เป็นทิศทางพลังงานดีนะคะ ให้กับชาวสิงห์บ้างนะคะ เป็น guideline ที่ดีให้กำลังใจแบบนี้นะ Team Spirit นะคะ ส้มเชื่อว่าชาวสิงห์มีอยู่แล้วนะคะ ก็อะไรที่ทำดีแล้วก็ทำต่อไปนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไว้เลยว่าบางทีเนี่ยมันมีการทำงานกับคนหมู่มากเนาะ แล้วการที่มีคนมาปะทะหรือทำให้เราไม่พอใจมันมี แต่ถ้าเราคงไว้ซึ่งความเป็นมืออาชีพนะความเป็นมืออาชีพคือการที่แบบรู้จักเก็บอารมณ์บ้าง การทำงานกับคนหมู่มากนะคะ ก็ต้องมีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันบ้างแบบนี้ จะอยู่ได้ดีนะคะ ไปด้วยกันเป็นทีมมันก็ไปได้ไกลกว่า ไมดาสตาค่ะ อันนี้คือดาวแห่งความโชคดีในไพ่สำหรับนางฟ้านะ ซึ่งบอกเลยว่าตามแคปชั่นเลยว่าเป็นโอกาสทองจริงๆค่ะ จากที่คุณเคยเหนื่อยมากๆ เพื่อที่จะคว้าโอกาสไว้ ณ ตอนนี้ไม่ต้องทำเยอะเหมือนก่อนๆแล้ว โอกาสมันเข้ามาหาคุณเลย แค่เอื้อมมือไปนิดเดียวถึงแล้วค่ะ นะ แสดงความยินดีด้วยนะคะ กับโอกาสทองที่เข้ามาในชีวิตคุณนะ Archangel กาเบรียลนะคะ อันนี้คือนางฟ้ากาเบรียลนะคะ ซึ่งเป็นนางฟ้าที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการมีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีงานอดิเรกการผ่อนคลายแบบนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ส้มบอกไปเลยว่า งานที่คุณทำได้ดีคืองานที่จะต้องเป็นงานที่คุณรักอ่ะ คุณมีอารมณ์ศิลปินเยอะช่วงเนี้ยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานที่คุณรักอ่ะ มันจะมีโอกาสที่คุณจะได้ใช้เวลาไปกับ activity หรือว่างานอดิเรกอะไรต่างๆ กิจกรรมในชีวิตที่มันทำให้คุณผ่อนคลาย ให้หาเวลาผ่อนคลายด้วย จะได้สมองมันจะได้ปลอดโปร่ง จะได้พอสมองปลอดโปร่งเนี่ยมันจะได้แบบมีไอเดียดีขึ้นในการทำงาน พอกลับมาทำงานสมองมันจะแบบไวอะในการคิด ไอเดียความคิดสร้างสรรค์จะดีขึ้นมากเลย เพราะฉะนั้นทำงานด้วยแต่ว่าต้องหาเวลาผ่อนคลายให้ตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ชาวสิงห์ ขอให้ชาวสิงห์มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ